สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ติ๊ก เจษฎากรณ์โผล่ชื่อเป็นคณะกรรมการพรรคไทยพัฒนาพระเอกหนุ่มทนไม่ไหวตอบถึงข้อเท็จจริงทำเอาแฟนคลับถึงกับติดใจสงสัยอย่างมากเมื่อก่อนหน้านี้มีรายชื่อคณะกรรมการบริหารพรรคไทยพัฒนาที่ได้เผยแพร่ในโลกออนไลน์ซึ่งตามเอกสารนั้นมีด้วยกันสิบเก้าคนซึ่งหากมองมองแล้วดูเหมือนว่าจะมีคนดังอยู่ในรายชื่อดังกล่าวไม่น้อยอาทิบิ๊กแปะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอาต้อยไตรภพลิมปพัฒน์มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำแพนเค้กเขมนิจจามิกรและที่หลายคนโฟกัสก็คือพี่ติ๊ก เจษฎากรณ์ผลดีที่มาพร้อมกับนโยบายพรรคไทยพัฒนาที่ว่าการบริหารประเทศเพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนและนำพาประเทศให้เป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างถาวรมีความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติโดยได้กำหนดแนวนโยบายไว้สามด้านซึ่งรายชื่อดังกล่าวทำให้กลายเป็นประเด็นร้อนแทบจะในทันทีเมื่อบนโลกโซเชียลได้แชร์ออกไปเป็นจำนวนมากแน่นอนว่าแฟนคลับและประชาชนได้ติดใจสงสัยอย่างมากเมื่อมีพี่ติ๊ก เจษฎากรณ์ถูกบันทึกไว้ในลำดับสุดท้ายกระทั่งล่าสุดทางด้านติ๊ก เจษฎากรณ์ก็ได้คลายข้อสงสัยผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวในการโพสต์ข้อความชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเอกสารฉบับดังกล่าวซึ่งเจ้าตัวระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่าเอกสารฉบับนี้เป็น fake news ผมไม่ได้มีส่วนในเรื่องของพรรคการเมืองนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่อย่างใดและไม่ได้เล่นการเมืองเอกสารฉบับนี้เป็น fake news นะครับติ๊ก เจษฎากรณ์ระบุซึ่งมีชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องกับเรื่องราวดังกล่าวบางรายก็ต้องการให้พี่ติ๊กฟ้องร้องเลยทีเดียวท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ